ปราสาท Kishiwada เป็นปราสาทเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากสนามบินนานาชาติคันไซ ซึ่งนั่งรถไฟมาก็ประมาณสัก 20-30 นาทีก็ถึงค่ะ มาลงกันที่สถานี Kishiwada หรือเมือง Kishiwada จากนั้นเราก็เดินมา ไม่ไกลหาจากสถานี ออกจากตัวสถานีมาก็เดินเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินเลียบมาทางรถไฟแล้วก็จะมองเห็นหลังคาปราสาทก็เดินมาเรื่อยๆก็จะถึงครับ ปราสาท Kishiwada ถูกสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในช่วงคศ 1334 ไว้สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยของโชกุนและไดเมียว ถามว่าไดเมียวคืออะไรก็อาจจะตอบได้ว่าคล้ายๆผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัด Kishiwada พออีกประมาณเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยระบอบกษัตริย์เข้ามามีอิทธิพลในประเทศญี่ปุ่น เรียกว่าเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงของรัชสมัยเมจิ ปราสาท Kishiwada ก็ถูกทิ้งร้างไปนะฮะ แล้วก็โดนฟ้าผ่าทำลาย จนตอนหลังก็ถึงได้บูรณะมาให้เป็นที่ท่องเที่ยวที่แสนงดงามในย่านโอซาก้า ปราสาท Kishiwada สร้างเลียนแบบลักษณะหูกทอผ้า แล้วก็รอบๆปราสาทก็จะรายล้อมไปด้วยต้นซากุระ ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงซากุระที่นี่ก็จะเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่เราจะมาชมซากุระบานค่ะ ปราสาทเนี่ยนะฮะก็จะถูกล้อมรอบไปด้วยคูน้ำเพื่อความปลอดภัยจากการถูกลุกรานของศัตรู ตรงจุดนี้เราไม่ได้เข้าชมในวันนี้เนื่องจากพิพิธภัณฑ์ปิด ที่นี่ว่ากันว่าเป็นสวนหินที่สวยแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น โดยจำลองเหตุการณ์ที่ทำสงครามกับจีนถึง 8 ครั้ง มาสร้างสวนหินนี้ที่ปราสาท Kishiwada ปราสาท Kishiwada ทุกวันนี้ ด้านในถูกจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ ให้เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ ในยุคสมัยเอโดะถึงแม้ว่าฤดูนี้จะไม่ใช่ฤดูซากุระ แต่รายรอบปราสาทก็มีดอกไม้สวยๆให้เราชื่นชม เพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูสปริงค่ะ ระหว่างทางเดินไปปราสาทด้านหลังของตัวปราสาทก็จะมีวัดมีศาลเจ้า ให้เราเข้าไปขอพรกันได้ เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนตรงด้านหลังของปราสาท ก็จะเป็นสถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งเรียกว่าโกฟุโซการ์เด้นที่นี่จะเป็นทั้งสวนสวยของญี่ปุ่น เป็นร้านอาหารแล้วก็มีบ้านญี่ปุ่นให้เขาชม เป็นบ้านของสกุลเทราดะ ที่เขาสร้างกันในยุคโชวะ ก็คือช่วงประมาณก่อนสงครามโลกครั้งที่สองไม่นาน เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ modern Japanese บริเวณด้านหลังสถานีรถไฟ Kishiwada ก็จะเป็นย่านการค้า มีข้าวของมาขายกันนะฮะ แต่รู้สึกว่าร้านรวงก็จะไม่ได้เปิดทำการหลายร้านเลยทีเดียวก็ดูเงียบๆหาวันนี้
เราขึ้นรถไฟที่สถานี Kishiwada เดินทางไปยังริงกุทาวน์แค่ประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ